อย่าเอาโหใจฮักเขาซุ่มหายลายหรือสีปีใจในอำมองสา ต่างฮักเขาสู่ อำเคยให้มันยาน
น้ำพริกมีไหม
ก็ฮักอายอย่าลืมน้องนะ
น้ำพริก ใช่จังหวัดไหน นี่พนักงานเสิร์ฟเหรอร้านอาหาร มีสามคนนี่ ไม่ต้องหลบสิ เดี๋ยวจะไปดูที่เมืองไทยว่ามีพนักงาน
สัมภาษณ์เราก็ได้สัมภาษณ์
เป็นม้า
อันนี้มาจากสายญาติขุนพญามังลายพระบาทเจ้านะคะ
ขุนพญาเมงราย
อืม พญามังลายเนี่ยมีลูกใจมีสองคนคนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าหมีคำ คนที่สองเนี่ยเป็นเจ้าเสียงโตเนาะ
อืม
เมื่อพุทธศักราชยังบ่ได้เกิดขึ้นเมื่อตอนนั้น เจ้าเสียงโตในใหญ่มาอายุเลยสิบแปด สิบเก้าเป็นเมื่อหบศึกกับ
อืม
เมืองตาตาใน เมื่อเป้เปิ้น
ไปยืนทั้งงานเกียรติ
เมื่อเป้คนตาตานะเปิ้นช่วยเอานั่งผมหอมนี่มาสักค่ะ ไว้ในมานั่งผมหอมเนี่ยมาเสียชีวิตที่ลำพูนน่ะ แต่ว่าสาวลำพูนเนี่ยมันงาม
อืม
เว้าในเว้าเชียงใหม่เนาะกำในนั่งผมหอมเนี่ยมีลูกใจเจ็ดคนน่ะ สามคนเนี่ยอยู่ที่น้ำเมืองทุ่งเมาเป็นขุนลูกขุนไร้คนหนึ่งไปสั่งเมืองประกันเสิงเป็นเจ้ามังคำ กำในเจ้าไอเจ้ายีเจ้าสามเจ้าใสเนี่ยลงมาปฏิวัติขุนพญามังไลปู่เจ้าเนี่ย ปู่เจ้าเนี่ยเอามาปัก เป็นเจ้าฟ้า สิบสองปันไทยเนี่ยเจ้าไอ เจ้ายีนี่คือมาอยู่เมืองหลวงสามจอมเจ็ดเจงเก้าหนองสิบสองฟัตุเบง เจ้าสามเนี่ยไปอยู่เมืองเจงรักจึงแหลมใหญ่เจ้าใส่เนี่ยเอาไปไว้เจงเสียนเป็นจะเป็นพญาเสียนผู้เนี่ย ไว้นี่มา พี่น้องเวียงบ้านเวียงเมืองกันเป็นเจ้าสามเนี่ยห้องปอกมาอยู่เก้งตุงเจ้ายีเนี่ยคือปอกมาอยู่เมืองเจงรักจึงแหลมใหญ่เป็นชั่วเป็นเมืองคืนเมืองในคืนปันน้องใจแลเนี่ยเมืองเขินเมืองเขิน แล้วก็ประวัติข้าเจ้ามีไว้ครับ
อะไรนี่ยัง
อันนี้เป็น
อ๋อ
และข้า
ก็น่าให้
อะไรมาปฏิวัติปอกมาวันมาเมืองเนี่ยมียี่สิบหกปีแล้วค่ะ เอ่อปอกมารักษา เมืองข้าเจ้าที่เอา
เนี่ยเป็นชุดชุดเนี่ย
อ๋อ อันนี้อันห้าสิบลงลุมนี่มีที่ไหนหัวมีพญามังไลเจ้าตนเดียวมีที่ห้วยเลือกเจียงไฮ้เนาะ ห้าสิบห้าเจ้าหม่อมซื้อเจ้าของคำพูห้าสิบหกนี่เป็นเจ้ารัตนกรแก้วห้าสิบเจ็ดธรรมะเจ้าหม่อมแก้มเมืองเป็นปีเจ้าคุมลือเจ้าหม่อมขุนเชียงมังไล
อันนี้อันนี้จะได้พิเศษอันนี้จะได้พิเศษ
เออพิเศษเหมือนกันค่ะ
อันนี้ใหญ่ เดี๋ยวไม่อันใหญ่
เอออันนี้เนี่ยเมื่อตอนนั้นมันเป็นอังกฤษเขาปกครองเนี่ยอะไรเฮ็ดใหญ่ๆกำเลยเมื่อศึกสงครามที่สองเนี่ยเจ้าหม่อมแก้มเมืองเนี่ยล้วนเป็นข้าข้องเนี่ยเป็นก้นเจียงตุงเนี่ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ทายาทมันยังเหลือบ่
สายันหรือข้าเจ้าก็เดียวว่าที่นี่เปิ้นใจออกไปเชียงนวดค่ะฮะ
นี่นี่ มันคือเมืองเหรอ
หนัง เออหนังสือเจียงใหม่เนี่ย
อ๋อ
อ่านจังกะ
ไหนเบิ่งกัน
ฮะ
ดูกันดูกัน พอๆกันเนาะ พอได้อยู่ก็
อันนี้อันนี้เป็น
เดี๋ยวไปเพราะนั้นอ่าน
เออเออ
อันนี้เป็นดิกไทย
เออ
หนังสือไทยนะคะ
อืมอืมอืม
เป็นเป็นวัดเดียวนะคะเป็นเป็นจึงวัดหนึ่งหนึ่งเจ้ามีหนึ่งวัดนะคะ
มาซี
คนละวัด
อ๋อมาสี่วัดนะคะเนาะ
อ๋อ สี่วัดเนาะ
ไทยจึงใหญ่สองเนี่ยเป็นเมือง
อ๋อ เชียงรุ่ง
ปีคราธาเนี่ยเป็นเจ้าเจียงรักจึงเหลี่ยมใหญ่สามเป็นเมืองเขมาราธาเป็น เมืองตรงกาฬสีบุรีลูกนี้ สี่เป็นเมืองเจียงแสนเดเมืองเจียงรายห้ายังมีเมืองราชการนครเจ้าเจียงใหม่ อันนี้มันซ้ำอีดออกมามันหนังสือมันทางใหญ่อย่างที่
เนาะ
การสมมติว่าหมออ่านหนังสือเจียงใหม่ก็เดี๋ยว
เออนี่เอาอันนี่อันเนาะ
อ๋อนะครับ
อันนี้มีมีดาบโบราณนะ อายุเท่าไหร่แล้วประมาณนี้
เอ๊ะ
ดาบ
เป็นดาบของไผ่
ของเจ้า ของเจ้าหม่อมซื้อค่ะ
กระหม่อมซื้อ
เออเจ้าหม่อมซื้อเจ้าของคำพูดอันเนี้ยรุ่นห้าสิบห้าค่ะ
นี่อ่านให้ฟังหน่อย
อ๋ออันนี้มันเป็นหนังสือมาจากทุ่งเมาค่ะนี่ก็ไม่รู้ข้าเจ้าได้อ่านตั้งนี้
อ๋อ
อ่านดูสิ
อันนี้มันว่า เล็กไผ่หลับคมจ้าอาณาจักรขุนหอคำเจ้าหม่อมซื้อ เวียงเวียงซื้อนะคะเจ้าหม่อมซื้อเท่าเวียงซื้อ
อืมอืม
อันนี้เมืองราชกาหนครจึงไทยเจ้าลอยเขาชินีรู้เวียงปู่เสือเทาเนี่ยนะคะ
เหรออืม อ๋อ แล้วนี่สสสมัยก่อนนี่เป็นใช่
เออสมัยก่อนเนี่ยเป็น
เป็นเป็นดาบประจำเหมือนกัน
เออเป็นหลับอันเป็นเขาซึกค่ะ
อืม
ขี่ม้าพันกันแป้งกันใช่ไหม
อืมอืม ผ่านศึกมาแล้ว
เออฟันซึกมา
ผ่านมาแล้วนี่
เออ
ผ่านมาแล้ว นี่เล็กเล็กคมเลยเนาะ
เออเด็กเด็กไผ่ค่ะโคมมันเนี่ยมีที่นี่ก็อันอันตั้งนี่มีโคมค่ะเอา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 ตอนนี้ไปนะโอ้โหเนี่ยขาหนวดเพราะอะไรฮะ
คมนะนี่นะ นี่เล็กคมนี่ โอ้
ขาหนวดเลย
อ่า
ขุดหนวด
อ่า
ขุดหนวดเพราะอะไร
แผลแผลหนวด สองร้อยแปดสิบปี
ร้อยแปดสิบ
อ๋อร้อยแปดสิบปี
อ๋ออยู่นี่จึงว่า
แล้วบ้านอยู่ที่ไหน
วันวันก็มีที่อันนี้ค่ะก็มีที่ลิกที่นั่นค่ะหมู่วันวัดจ้างเผือกน้องผาค่ะ
เออเออที่ใบขาวๆนั่นเนาะกระดาษแผ่นนั่นเนาะ
เออเออค่ะ อันนี้ใครปั้งเจ้า ไป ขึ้นน้ำปันเจ้าฟ้า
อืม
ยานน้ำเพิ่นให้ยานน้ำ
อ๋อ
ปันเจ้าฟ้า
อยากน้ำปันเจ้าฟ้า
ยานน้ำมันเจ้าฟ้า
อ่า อ่า อายัญญาโคทากินาทินาสังฆสุปฏิทิตาติกาลันตังนิตายาสาทายาโสอุปกัปปติโส อ๋อ
เฝ้าอยู่นี่ประจำเลย
อ๋อไฟอยู่
สรุปว่ามีกี่องค์เจ้าฟ้ามีกี่องค์
มีมีแปดองค์
มีแปดองค์
เออ
แล้วครองเมืองเชียงตุงหมดเลย
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
ทั้งแปดนี่
อ่าห้าสิบลงไปแต่ในวิธีไหนหมู่หุ้งค่ะ
เหรอ
เอออันอันห้าสิบเอ็ด มาเจ้ามาขนาน
อย่าเร็วช้าๆ
เจ้ามหาภูมิเจ้าพาหม่อมกองใต้
ถ้าเร็วไม่ได้แล้วไปเข้าคอมพิวเตอร์แล้วมัน
ซ้ำเจ้าเจ้าหม่อมเจียงแข็งเจ้าหม่อมซื้อเจ้าของคำพูดตั้ง
ช้าที่สุด ค่อย
เจ้ารัตนปอนเจ้ามาเจ้าแก้วมือ
เจ้ารัตนะ
เจ้ารัตนปอนแก้ว
ปันแก้ว
ปอนแก้ว
องค์นี้
เออ
อ๋อ
เป็นอันเอา
อ๋อที่รูปถ่าย
เออ
แล้วองค์นั้นล่ะ
องค์องค์นั่นเป็นลูกลูกเขาใจ
ลูกชายคนนี้
เออเป็นเป็นเป็นคนที่หนึ่ง
เป็นคนที่หนึ่ง
เออเป็นอันในปกครองเมืองดูกำเนิดเสียงเสียตัวเจ้าเนี่ยซ้ำขึ้นมาลูกพ่อของเจ้าเจ้าฟ้าหลวงเนี่ย
เจ้าฟ้าหลวง
เออเจ้าฟ้าหลวงเจ้าเจ้าเจ้ามา
องค์ที่หนึ่งใช่ไหมเจ้าฟ้าหลวง
องค์ที่ห้าสิบแปด
องค์ที่ห้าสิบแปด
องค์สุดท้ายค่ะ อันนี้กำลังสร้างในสิบสองปีด้วยค่ะ
อ้าวทำไมเพิ่งได้สิบสองปี
เออสิบสองปีตั้งอยู่ที่ไหน
เหรอ ทำไมต้องมีหนังสือฝรั่งด้วย
อ๋ออันนี้ไว้คือฝรั่งมา
เหรอ
อันนี้ไว้คือฝรั่งมาเลย
เป็นมีหนังสือฝรั่ง
อ๋อ มันบอกว่า เจ้าเจ้าฟ้าใจดงนี่เป็นลูกเจ้ากองไต้
อ่า
และเกิดมาปันเก้าร้อยยี่สิบตัว
อ่า
เอ่อได้ปกครองเมืองเมื่ออายุเจ้าได้
โตแล้วก็คนเดียวด้วย
มี
ลูกสาวไม่มีต้องอยู่
กูก็ได้อยู่กูก็ได้อยู่
อ่า จะทิ้งหนีไม่ได้
เออ เขา
แล้วพ่อไม่มีลูกมีหลานเหรอ
เออมีค่ะมีค่ะ
อืม
ค่ะมีลูกใจสองคนลูกยิงคนหนึ่ง
อ๋อ สืบเชื้อเจ้า
โอ้ใช่
มีนามสกุลไหมนามสกุลอะไร
นามสกุลมังไล
เมงลาย
เออ
ลาย
อ๋อนามสกุลเมงลาย
เออ อันชื่อข้าห้องเจ้าอุเมือง ส่วนนามส
เจ้าอู่เมือง
เจ้าอุเมืองนามสกุลมังไล
นามสกุลเมงลาย
อ๋อ เจ้าอูเมือง
เออที่น่าดิกเนี่ยนี่
อ๋อ
เจ้าอุเมืองหมู่บ้านวัดจังเผิงที่บ้านข้าเจ้าอยู่วัดจัง
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือเป็นพี่น้องกันหมดไหม
มาใจค่ะ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นมารุ่นห้าสิบเอ็ดอ่ะว่าแต่ก่อนเนี่ย
รุ่นห้าสิบเอ็ด
รุ่นห้าสิบเอ็ดเป็นชาวมา
อันนี้ชื่อวัดอะไร วัดจริงจัง วัดจริงจัง รวยเหลือเกินมีเงินเป็นถุงเลย
เออ
มีเงินเป็นถุงเลยรวยมากๆเลย
เออ เงินมันก็รู้
ฮะ
เงินมันก็รู้
เออหมานหมานหมาน
หมานนักเรียนกี่คนสอนหนังสือ
อ่า
มีสามแล้วนี่
มีมีสี่ห้าสี่ห้าองค์ค่ะ
เออ
สอนหนังสืออะไร
สอง หนังสือภาษาอังกฤษและพม่าค่ะ
ภาษาอังกฤษกับภาษาพม่า
ค่ะ
อ๋อ
ภาษาไทยเขินไม่ได้สอนเหรอ
อ่า คืนเจ้าเจ้าอาวาสที่นี่สอนให้ค่ะ
อ๋อ
อ่าโยมเป็นครูสอน
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษที่โรงเรียน
เอา อ๋อ
เดี๋ยวก็ หยุดงานแล้วค่ะเอาเป็นเช่นเอาเป็นเช่นแล้วก็ อ่าถ้าใครอยากเรียนหนังสือก็
อ่า
ไปสอนที่บ้านนี่มาสอนวัดนี้แล้วก็วัดหัวโพน
อ๋อ
ได้จ้างไหม จ้างเป็นเดือนเหรอ
อ๋อ
สอนฟรีหรือว่า
อันนี้มีมีเมตตา
อ่า
อ่าที่ คนดูแลวัดนี้ค่ะ
อ่าอา
เขาเขาให้เท่าไหร่ก็ไม่ว่าค่ะ
อ่าแล้วแต่จะให้
อ๋อ
ค่ะ <laughs> ให้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ให้ก็ไม่
อ่า
อ่า
เป็นไรค่ะ เอาบุญค่ะ
อ่า
ใช่เออโอ้ดีดีดีสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทำไมมีสามนักเรียน
อ่ายังมีอีกค่ะ
เหรอ
สองสองสามองค์ก็ ไปทำกับข้าวค่ะ
อ่า
อ่า
ยังมีวัดอ่ามี พระ วัดนู่นอีกองค์หนึ่งค่ะอีกองค์หนึ่งสององค์ยังไม่มาถึงค่ะ
อ๋อรอมาครบแล้วก็จะสอน
อันนี้ก็นักเรียนเหรอนี่
ค่ะ
ชื่อยัง
นักเรียน
ชื่อ
แต่ว่า
นะ
ชั้นมัน
สาธิต
สูง
อ๋อ
สูงกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
เหรอชั้นสูงแล้ว
ค่ะ ค่ะสูงกว่านิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดู
อ๋อ
มาจากไหนคะ
อ่าอ่าใช่ใช่
มาแต่เมื่อวานนะตอนเย็น
อ๋อแล้วแล้วก็พักวัดไหนคะว่าพักโรงแรมไหนคะ
พักที่เออที่โรงแรมนะโรงแรม
อ่า
โรงแรมใหญ่เหรอคะ
เออโรงแรมใหญ่
อ่า
อ๋อ
หนองหนองอะไรนะ
จะมาอยู่กี่วันคะน้องตุงหนักเก็ตหนัก
กินนะ ไปเบิ้งน้องตุงบ่
เขายังทำ
คืออะไร หมาก เคี้ยวหมาก
เมืองเจียงตุงนี่เป็นเมืองดีอยู่ ตั้งแต่ปู่มอนเฮามา
หกอันสองร้อยจ๊าด
หมู่คนส่วนลายเห็นนะของก็แอวกาเตียวขึ้นเหนือล่องไต ห้องนั้นถูกแต่งโทและงาแจ้งตัวงาและมางไม่เป็นต้น แตงตัวงาและมังไม่เป็นตกมาตุยเล
นะ
มาตุยเลจุงมาจามตุยเล
ก็ถือก็ไปท้ายไว้ก็ได้ล้อนั่นนี่บ่ได้เสียเงินเพิ่มนะ
บ่าวสาวแก่และบ่าวสาวหนุ่มน้อยไปป้าตัง
ไปแม่ไปแม่
เท่าแก่ตั้งหลายเขายุ่มง่ายใจคอก็ดี
ยืมเพิ่นดิ
เออ เออ เออโอ้ โอ้เมืองเจียงตุงนี่เออ เมืองเจียงตุงมีหนองตุงกว้างใหญ่ อยู่ไว้ในตำกลางเวง มีตั้งสามจอมเจ็ดเสียงสิบสองพักตูเวงตั้งหงหมูยางคำวัดพระเจ้า ลงตนคำจำหอคำเมืองไต้ปอดออกคงจำหอคำเมืองไต้ปอดออกคงเดินมาแอวเจินมาแอวและเจินมาแอวเล่หมู่พ่อแม่และพี่น้องเจียงตุงไปฮับตอนกันอยู่เป็นฝูงเจ้าตุงเข้ามาแอวจำตัว โอ้ โอ้เมืองเจียงตุงนี่เออ เมืองเจียงตุงมีน้ำคืนเป็นใหญ่ น้ำใสไหลปอกหลังคืน จึงได้ชื่อว่าน้ำคืนเดี๋ยวนี้น้ำตื้นเมาลึกขึ้นเหมือนอ่อน หมู่คนจึงได้โจรกันลงโจรกันลงหาปลาและอาบเล่นโจรกันลงหาปลาและอาบเล่นมาใจเล่มาใจเล่จงมาใจปองเล่ตาดเข้มเตเลเมืองเจียงตุงเฮาโกใจเมาเบาไฟปอกคืนเฮาจมตื่นฮับตอนอยู่